งานกาชาดประจำปี 2565 จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ทั้งสวนลุมพินี 8-18 ธันวาคมนี้ กองอำนวยการจัดงานกาชาดโดยคณะกรรมการแผนกประชาสัมพันธ์งานกาชาดประจำปี 2565 ร่วมกันจัดงานแถลงข่าวงานกาชาดประจำปี 2565 ในรูปแบบ MINI Red Cross Fair ณ สวนลุมพินียกกิจกรรมความสนุกและจำลองบรรยากาศให้หวนคิดถึงภายใต้แนวคิด 9 ทศวรรษใต้ร่มพระบารมี สดุดีสภานายิกาสภากาชาดไทย ระหว่างวันที่ 8-18 ธันวาคม 2565 รวม 11 วัน 11 คืน ในรูปแบบ Hybrid Event ผสานระหว่าง On Ground ณ สวนลุมพินี เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกา และตลอด 24 ชั่วโมงค่ะที่ www.งานกาชาด.com โดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาคมมูลนิธิ ชมรมภาคเอกชนมาร่วมประกวด ร้านงานกาชาดออกบูธแสดงนิทรรศการ จำหน่ายสินค้าจัดกิจกรรมเสี่ยงโชคชิงรางวัล จัดการแสดงบนเวที จำหน่ายสลากกาชาด พยากรณ์ดวงชะตา โซนสวนสนุกมีเครื่องเล่นหลากหลาย รวมถึงการจำหน่ายสินค้าออนไลน์ผ่านระบบอีคอมเมิร์ซ แต่งอวตารชมมินิคอนเสิร์ตรูปแบบ 360 องศา โดยรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามฟังเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ครับ <coughs> ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนนะครับที่มาร่วมงานแถลงข่าว ของสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทยในวันนี้นะครับ งานกาชาดปี 2565 ปีนี้เราจะจัด ในรูปแบบไฮบริดนะครับคือจะมีงาน on ground อยู่ที่สวนลุมพินี แล้วก็ออนไลน์นะครับที่ www.งานกาชาด.com นะครับระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้นะครับก็ สำหรับรายละเอียดแล้วก็ ของงานจะมีอะไรบ้างเนี่ยก็อยากจะให้ท่านรองประธาน ท่านรองซึ่งเป็นเลขานุการของ คณะกรรมการสภา คณะกรรมการจัดงานนะครับมา แถลงให้ทราบในวันนี้ครับเชิญครับ
ค่ะก็วันนี้ที่จัดแถลงข่าวนะคะก็เป็นการ จัดให้มีเป็นลักษณะของ Mini Red Cross Fair นะคะเพื่อให้ท่านสื่อมวลชนได้ มาในบรรยากาศของ เตรียมพร้อมที่จะมีงานกาชาดนะคะเพราะฉะนั้นเราจะดึงบรรยากาศของงานกาชาดที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยคิดถึงบรรยากาศแห่งความสุขมาจัดในรูปแบบของวันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าก็จะดึงเรื่องกิจกรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของการจัดงานเนี่ยมาจำลองไว้ในวันนี้นะคะแล้วที่สำคัญเดี๋ยวหลังจากเสร็จแถลงข่าวเราก็จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะจากน้องๆนักศึกษานะคะที่จะมาทำกิจกรรมเปิดหมวกในงานกาชาดนะคะที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่8ถึง18 ธันวาคมนี้ด้วยค่ะ
ครับก็ ห่างเหินงานกาชาด on ground ในสวนลุมพินีมา 2 ปีกว่าแล้วนะครับ วันที่ 8 นี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับซึ่ง จะมีการเปิด งาน โดย การเสด็จพระราชดำเนินโดยสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้า <coughs> จะเสด็จมาที่สวนลุม ในเวลา 17:30 นะครับ
ปีนี้ต้องบอกว่าเป็นความท้าทายอีก1ปีนะคะเพราะว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยงานกาชาดไม่ได้จัดเราจัดเป็นรูปแบบของออนไลน์เพราะฉะนั้นเมื่อจะกลับมาที่สวนลุมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่า ภาพจำของประชาชนเนี่ย ในงานกาชาดที่สวนลุมพินียังคงมีอยู่เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้ประชาชนเนี่ยเข้ามาในงานกาชาดแล้วเดินไปในร้านในดวงใจหรือไปชิมอาหารอร่อยๆที่คิดถึงนะคะดังนั้นปีนี้เนี่ยความพิเศษก็คือ1ก็คือ กลุ่มที่อยากจะไปเที่ยวในส่วนของที่เป็น สวนสนุกนะคะเราก็จะมีสวนสนุกแล้วก็ผสมผสานกับบริเวณที่ต้องเรียกว่าเป็น entertainment area นะคะคือจัดออกเป็นโซนนิ่งต่างๆนะคะ หน่วยงานที่มาร่วมออกร้านในงานกาชาดก็จะมีกิจกรรมที่นำมาหลากหลายนะคะดังนั้นเนี่ยประชาชนที่เข้ามาในงานกาชาดเนี่ยถ้าอยากจะไปชมนะคะก็เดินไปชมตามหน่วยงานถ้าอยากจะไปช็อปก็ไปช็อปสินค้านะคะซึ่งก็จะมีร้านค้าเอกชนนะคะมาลดราคาพิเศษในงานกาชาดนะคะอย่างที่บอกถ้าอยากจะไปชิมก็ไปชิมร้านอาหารเด็ดนะคะจาก50เขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ร้านอาหารจากโรบินฮูดนะคะและที่สำคัญโอวัลตินภูเขาไฟมาปะทะกับไมโลรถโรงเรียนอันนี้เป็นความพิเศษมากๆนะคะไม่เคยเกิดขึ้นในงานกาชาดนะคะปีนี้เป็นปีแรกนะคะที่นำโอวัลตินภูเขาไฟกับไมโลรถโรงเรียนมาเจอกันและที่สำคัญก็คือจะมีน้องๆนะคะเยาวชนเนี่ยนำความสามารถพิเศษค่ะมาจัดแสดงนะคะเป็นลักษณะของการเปิดหมวกนะคะแล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มาชมการแสดงแล้วเนี่ยบริจาคให้สภากาชาดไทยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่น้องๆเนี่ยเล่นดนตรีเปิดหมวกมีทุกวันนะคะตั้งแต่วันที่8นะคะเป็นต้นไปจนถึงวันที่18เลยเนี่ย11วันเนี่ยน้องๆก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเป็นนักร้องจากโรงเรียนต่างๆด้วยนะคะเป็นจิตอาสาเข้ามาจัดแสดงที่ในงานกาชาดที่สวนลุมพินีแต่ที่สำคัญบนเวทีกลางนะคะก็จะมีเวทีการแสดงนะคะ ได้รับความอนุเคราะห์จากกระทรวงวัฒนธรรมนำศิลปะการแสดงนะคะไม่ว่าจะเป็นงิ้วเป็นโขนนะคะเป็นลำตัดเป็นพื้นบ้านนะคะนำมาจัดแสดงเพราะนั้นกลุ่มเป้าหมายเนี่ยต้องบอกว่าทุกกลุ่มวัยเข้ามาในงานกาชาดก็เลือกไปช็อปชิมแชร์ได้ตามอัธยาศัยค่ะ
ความคาดหวังนะครับ เพราะว่าเราอั้นมา 2 ปีแล้วนะครับ ผมคาดหวังว่าจะหลั่งไหลมาเยอะแยะเลยนะครับ เป็นอาจจะไม่ได้เป็นคลื่นประชาชนอาจจะเป็นสึนามิก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความหวังแล้วก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องที่เคยมาการกาชาดนะครับ พาลูกหลานมาอย่างที่คุณพ่อคุณแม่ท่านเคยพาท่านมานะครับ ผมก็เคยมากับคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกๆหลานๆมางานกาชาดปี 2565 ระหว่างวันที่ 8 ถึง 18 ธันวาคมนี้นะครับ ขอบคุณครับ